อื
เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อวานสีชมพูติดตากลับมาไหมคะ
ม โอ้โห สนั่นเลยฮะ เพราะว่าเดินเข้าไปนี่คนแน่นมากต้องบอกเลยบอกว่าต้องขออภัยด้วยที่เมื่อวานนี้ทำให้พารากอนแบบว่าอาจจะการจราจรติดขัดซะหน่อย
จริง
ใช่ไหมคะ
นะครับแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าประชาชนล้นหลามจริงๆ
ค่ะ
ทั้งประชาชน
อืม
ทั่วไปสื่อมวลชน ผมเชื่อว่ามาทั้งหมด
ใช่ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ผมว่าคนในวงการบันเทิงนี่ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าจากจากหลากหลายจากหลากหลายแขนง
ใช
ใช
แล้วก็
่
่
จากทั่วโลกนะฮะก็ให้เกียรติมาร่วมงานกันต้องบอกว่าเป็นที่สุดของที่สุดจริงๆสำหรับเมื่อวานนี้นะครับกับ Visions Ahead Magenta Night Party พูดแบบนี้เดี๋ยวนึกไม่ออกไปดูบรรยากาศดีกว่าครับ
ใช่ ให้ไปดูภาพกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ นี่อันนี้ก็มาเป็นคู่เลยฮะเรียกเสียงกรี๊ดกันสนั่นเลยนะฮะนี่คือ
อันนี้ผู้หญิง
ยุนอึนเฮนักแสดงนำจากเรื่องเจ้าหญิงวุ่นวายเจ้าชายเย็นชาหรือว่า Coffee Prince นะครับ
เหรอคะ
มาควงคู่กันบนพรมชมพูหรือว่าพรมมาเจนต้ามากับคุณบอยปกรณ์นะครับในงาน
ค่ะ
gala dinner Visions Ahead Magenta Night Party ที่จัดขึ้นเนี่ยนะครับก็เป็นการผนึกกำลังนะครับของพันธมิตรด้านรายการจากทั่วโลกนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้ชมได้เข้าถึงรายการที่มีคุณภาพของ True Vision นอกจากนี้ยังเป็นการขอบคุณผู้ผลิตรายการที่สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพแก่ True Vision ด้วย
ภายในงานค่ะ คุณสุประชัยเจรวนนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท True Vision นะคะ ก็ออกมาแถลงถึงเป้าหมายที่จะเพิ่มโอกาสให้คุณผู้ชมได้ชมรายการในระบบ เอช ดี อีกกว่า สี่สิบ ช่องด้วย เตรียมพร้อมสู่การเป็นทีวีดิจิทัลแล้วนะคะ มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้เราทั้งสองคนพร้อมกับแขกทุกๆท่านที่อยู่ในงาน ก็ร้องเพลง Happy Birthday ให้กับคุณประวิตรมาลีนนท์ผู้บริหารช่อง สาม ซึ่งถือเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งเช่นกันค่ะ เพราะเมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณสุภชัยเจริญนนท์นะครับเรียนเชิญ
เป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆนะครับแล้วก็ทุกคนร้องกันกึกก้องเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งพันธมิตรยักษ์ใหญ่
ค่ะ
ที่สำคัญในวงการภาพยนตร์แล้วก็วงการทีวีของประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับ
ใช่ค่ะนี่เป็น
โอ้
นี่เหล่า
บรรยากาศ
ยตายแล้วปูไปยา
ดารา ดูอินเตอร์มากอ่ะ
ใช่มีแพนเค้กมา
เหรอคะ
ที่สุดเลยนี่ก็เป็นผู้บริหารระดับสูงนะฮะของทาง True Vision มากมายนะครับ
คุณ ค่ะ มีคุณมีน
โอ้โห
พิชยา คุณใหม่สุคนธวา เอมมี่มรกต ออมสุชาควงคู่มากับอนันดานะคะ อ๋อมก็มาด้วย เอ เอฟ ก็มาค่ะอย่างเต๋าไบร์ทเนโซนัททิว บอย และซาร่านะคะ
ครับน้องมีนมานะครับนี่คุณบอยปกรณ์นะครับมากันเยอะจริงๆฮะนี่ซาร่าผอมลงไปมากเลย
นี่ ค่ะ อ่า เมื่อสักครู่นี้ผู้ประกาศช่องห้านะคะ
นะครับนี่ก็
มีคุณบอย
ส่วนนี้ทีมจาก The Voice ก็มา
ใช่
เห็นไหมครับว่าทั่วคือทุกวงการมาหมดนะ
ใช่ใช
ค่ะ คุณเจนนี่ก็มา
่
คุณตุ้ยธีรพัฒน์ก็มา ดีเจจากคลื่นซีดนะคะ พิต้า ท็อปณัฐเศรษฐ์ก็มานะคะ นี่
นี่ทั้งสองคนก็ทำรายการอยู่ทางช่อง True อยู่แล้วนะครับ อยู่ในเครือของทาง
ใช่ค่ะ
True Vision อยู่แล้วด้วยนะครับ
ทีมพิธีกรช่อง True Insight ค่ะ จิ๊บปกฉัตรค่ะ
นี่ตายจิ๊บปกฉัดเลิศเนาะ
แก้ววงซาซ่าค่ะ และ Miss Universe Thailand สองพันสิบสาม มาพร้อมกับคุณแดงสุรางค่ะ
ไม่พลาดแน่นอนค่ะ
แล้วก็นี่ครับทีมผู้ประกาศข่าวนะครับของพวกเราครับ TNN ยี่สิบสี่ นะครับก็มาร่วมงานกันด้วยนะครับ
อุ้ยนั่นพี่อันเหรอคะ
ใช่
ใช่ พี่อ่าน
อ๋อ
แล้ว
ควงสองสาว
ข้างๆอื
นี่คุณสุกี้นะครับเป็นไงครับมาเจนต้าไหมจ๊ะ
ม
เออ
มาเจนต้ามาก
ทำไม ทำไมพี่อันเลือกควงสองสาวเข้าทีเดียวเลยล่ะคะ
เป็นยุคที่สองของ
อ๋อ
TNN Relax ไงคุณก่อนที่จะเป็น News
อ๋อ
อื
Variety
ม
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นนั่นเอง
อ่าส่วนนี้ก็เป็นวงจากเกาหลีนะฮะ
ค่ะ
มากมายครับผม
ค่ะ
มีนักมวยชื่อดังนะฮะมีศิลปินโอ้โหเยอะมากจริงและนี่แค่บางส่วนนะฮะเรา
นักบอล
เหรอเหรอเหรอ
พยายามบอกให้ทุกคนช่วยขึ้นมายืนบนเวทีสำหรับศิลปินดารานักร้องมากมายนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานเรียกไงก็เรียกไม่หมดอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมเพราะว่าติดขบวนทัพนักข่าวด้วยนะฮะ
ค่ะ
เยอะจริงๆต้องขอบคุณสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ทุกๆคนที่ให้เกียรติไปร่วมงานเมื่อวันนี้
ค่ะ
นะครับ เป็นภาพที่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์เลยเลยครับเป็นการยืนยันนะครับถึงความเป็นผู้นำของทาง True แล้วก็เป็นการโชว์นะครับถึงความล้ำหน้านะครับกับ
ค่ะ
คอนเซ็ปต์ของงานก็คือ Visions Ahead อยู่แล้วนะครับ
มองโลกได้ล้ำกว่านะคะ ก็นี่แหละค่ะเป็นการขอบคุณบรรดาผู้ผลิตรายการชั้นนำของโลกนะคะ
อ๋อ
รวมไปถึงเปิดตัวสองแพ็กเกจใหม่ด้วย
อ่าค่ะ
สำหรับ Super Knowledge Package นะคะ จะเน้นช่องรายการส่งเสริมพัฒนาความรู้ เฉพาะด้านเลยจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก ช่อง
อื
อืม
ม
Super Sports Package นะคะ ก็เป็นรายการกีฬาคุณภาพระดับโลกในระบบ High Definition เชื่อว่าจะเพิ่มอรรถรสในการรับชม สมกับสโลแกน Vision Ahead มองโลกได้ล้ำกว่าแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่พอได้ชมที่เป็นระบบ เอช ดี เนี่ย ต้องยอมรับนะคะว่าดิฉันติดมาก
จริงเหรอ
คือมันชัดมากมันชัดจน
ชัดมากคมกริบเลย
ตอนผมสารภาพนะเมื่อก่อนผมไม่รู้สึกต่างหรือเปล่า
เหรอเห
อืม
ผมว่าไม่ต่างหรอกทุกวันนี้ก็ชัดอยู่แล้วแต่
รอ
ค่ะ
พอทุกวันนี้เนี่ยกดไปเริ่มต้นแบบช่องหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดอะไรต่างๆเสร็จปุ๊บเนี่ยกลับมาดูช่องธรรมดาจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันอาจจะต้องการเลสิก
คนละเรื่องเลย
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงฮะมันต่างมากมันต่างมาก
ชัดจริงๆแล้วก็แนะนำนะคะว่าไปติดเป็นแบบแพลตินัมเลยค่ะ คุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในการรับชมสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องของการชมหนัง
อ่ะว่า ค่ะ
นะคะ หรือว่าแม้แต่
อื
กีฬา
ม
ครับแต่ผมว่าจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับนะว่าครบวงจรจริงๆเป็นผู้นำของหนังกีฬาเรื่องของการศึกษาใครชอบสารคดี
มันชัดจริงๆ รายการบันเทิง
คือมันมีครบทุกอย่าง
ข่าว
ครับผมแล้วก็จะถือว่านอกจากให้ความบันเทิงแล้วก็เป็นการให้ความรู้ให้การศึกษากันไปด้วย
ใช่ค่ะโอ้โหหลากหลายทางเลือกมากคุณดูไปเถอะ
อื ม ค่ะ
ร้อยกว่าช่อง
ค่ะ
อืม
เอ๊ะเมื่อวานนี้เขามีกิมมิกยังไงนะมีท่าภาษากาย
อืม
เอาอย่างนี้
ด้วยเนี่ย
ต้องมือขวาด้วยนะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นะคะ
เป็นอย่าง
คะ
อันนี้คือ
นี้
ใช่
สัญลักษณ์ของ
เนี่ยแหละค่ะ
นี่แหละครับ We Vision Ahead
V Vision
อ๋อ เหรอนี
อืม
่ สวยงามจริงๆเลย
คนเยอะมาก
ครับผมมากันเยอะมากจริงๆนะคุณอ๋อมสกาวใจนี่แค่บางส่วนนะครับที่สามารถจับภาพได้เพราะว่าคือผมจะบอกว่าจังหวะที่คนหลั่งไหลเข้าสู่งานเนี่ยนะฮะแล้วก็ทัพของเหล่าบรรดาคนดังทั้งหลายที่เข้างานเนี่ยบางที
ค่ะ
ค่ะ
จับภาพไม่ทันเลย
อ
จริง
ื
จับภาพไม่ทันเลยแล้วก็คือนักข่าวนี่ก็จะขอสัมภาษณ์ขอถ่ายภาพกัน
ม ค่ะ
หยุดหยุดแป๊บนึงได้ไหมคะอะไรเงี้ย
หยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุดเดินเดินแล้วก็ขอเลี้ยวซ้ายนิดนึงค่ะขอหยุดทางขวานิดนึงเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย
อื ม อืมมันก็ติดเลย
ภาพอาจจะได้ไม่ครบทั้งหมดนะครับสำหรับ
ค่ะ
ศิลปินทั้งหมดนะฮะที่ให้เกียรติมาร่วมงานกันนะครับนี่เป็นแค่ภาพบางส่วนที่เราสามารถที่จะเอามาฝากคุณผู้ชมกันได้
ค่ะ
เมื่อวานนี้รวบรวมกันอยู่ที่นั่นหมดเลยชั้น
อืม ค่ะ
อืม
ห้าพารากอนฮอลล์เต็ม
ครับผม
อืม
แน่นเอียดนะฮะ
ค่ะ
อุ้ยลงข่าวกันหนังสือพงหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับ
อืม
อ๋อ
แน่นอนครับ
แน่นแน่นแน่น
ปรากฏการณ์นะครับ Vision Ahead กับ True Vision ครับ
ค่ะ
ค่ะมามาดูอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างค่ะ
มาเลย
โป๊ปกระแตและตุ้ยเอฟนะคะเขาบอกว่า